ครับก็สวัสดีครับหนุแม่แซมไซของเบาเสียงคานสุขุสุคนครับผม ก็ขอสวัสดีนะเตี้ยเนาะ แน่ๆก็ ผมเองก็เจ้าวัดโทปราสาทครับพี่น้อง พอดีแซมไซโทเมืองจันทร์เจ้าสักการะ พระเตียด เนาะตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านเมืองจันทร์เพิ่นก็มา สักการะปู่ธาตุอยู่บ้านปราสาทวัดบ้านปราสาทครับพี่น้อง พอดีผมเองบ่าวเชียงคานก็มาในเพิ่นคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็ สิเว้าภาษาส่วยเนาะว่าอนุรักษ์ ภาษาส่วยไว้ครับพี่น้อง คือภาษากล้วยเนาะ ก็สวัสดีหนุ่มแม่แซมไซทุกเมืองจันทร์คุณาโคเรียเด้อผมเองก็บ่าวเชียงคานเนาะแค่แน่ก็เลยจะวัวคลิป อันหนูอันแม่ แม่ตั้งแต่โบราณโบราณแต่ แต่เดิมมาให้เฮ้ย ไปปฏิบัติอันเนี้ยเนาะ ก็เป็นประเพณีตั้งแต่เก่าแต่แก่ครับพี่น้องของ ชุมชนบ้านเมืองจันทร์ของเฮาครับ ที่มาสักการะ ปู่ธาตุตำบลปราสาท คือสิมาทุกปีครับพี่น้อง เพิ่นมาทุกปีเนาะมาสักการะปู่ธาตุตำบลปราสาทอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มาทุกปีก่อนสิเข้าพรรษาเพิ่นก็สิมาทุกปีครับพี่น้อง ผมเองก็ให้มาเบิ่งเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังฟ้อน เพื่อถวายพระธาตุครับพี่น้อง วัดบ้านปราสาทตำบลปราสาทของเราเนาะ กลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง แซมไซแถวทุกเมืองจันทร์หมู่จะแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานนี่เด้อ บ่าวเชียงคานเองก็คุยพงไฮเออคุยแซมไซ ทุกเมืองจันทร์ก็เฮ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนี่เด้อครับ พอดีไงแน่บ่าวเชียงคานเองก็จะว่าคลิปอัน แซมไซแม่เนาะอันแซมไซแต่งเทพเนยแต่งโชมให้เนยแม่นังดัวครับ ปลายประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณทุกเมืองจันทร์นับถือปราสาทบ้านปราสาทของมาให้นวนอันเนียเนาะ พอไป ปักกะมาปุ๊บก็ ทุกเมืองจันทร์มาให้ก็ต้องเจ้าสักการะกูวัดปราสาททุกทุกกะมา อันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็บรรยายกล้วยเนาะว่าภาษากล้วยอนุรักษ์ด้วยเพื่อ อัน ตอนเจ้ามาให้ดิ่งไปมาให้กล้วยกล้วยเนาะกล้วยกล้วยอนุรักษ์พื้นเมือง คือโบราณโบราณเขามาให้ก็เฮ้ยแซมไซทั่วเมืองจันทร์ให้ก็ดี หมูเจ้าแรกก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานนี่เด้อเป็นกำลังใจบ่าวเชียงคานนี่ครับโอ้ ป้านะก็ ลำกันจะนับจะนับเบิ่งจะละ ป้าปีนะก็ลำจะนับได้ไงแน่เจ้าลำถวายพระเตียด ตำบลปราสาทมาให้ ไอเองกับบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณนาดาเด้อที่เจ้าสักการะเจ้าเยี่ยมยามตามข่าวดัว แซมไซดัวเนาะปฏิบัตินะโบราณโบราณแต่อนุอเมะไม่หัวเจ้า ไอ้นี่ บุญตะตะไงตะนัวบุญเจ้าสักการะเนาะเจ้า ขอพรขอฟ้าขอฝนหัวก่อนหัวไถหัวแท้ขอโชคขอลาภเนาะ อันเกิดความสุขความเจริญคุณนะโคเรียเนาะไปเพื่อเท่าไปเจ้าโลกันไปเจ้า เพื่อจะขอพรพระเกียรติศักดิ์สิทธิ์ เพื่ออัน ปัวดีมีแห้งคุณะโคเรียเกิดโชคลาภเนาะคุยเท่าเนาะไปก็บืนปฏิบัติเจ้าแต่ตัวเฮ้ย แต่อนุอเมะไม่ให้ ตั้งแต่ลูกใกล้ฮะ ปฏิบัติเจ้าเรื่อยๆเรื่อยๆ สืบทอดประเพณีดัวเนาะอันการเจ้าอีเปื้อ ของดีงามตั้งแต่ลูกใกล้ครับ ตอนนี้กำลัง ลำอ้อมพระธาตุสามรอบครับ พี่น้องเฮาเนาะก็ลำอ้อม พระธาตุสามรอบครับพี่น้อง เดี๋ยวจะตอนนี้ก็ ครบสามรอบแล้วครับ ตอนนี้กำลังเข้าปราสาทเนาะเพื่อ ไปสักการะครับพี่น้องตอนนี้ก็มุดพระเศียรแล้วนุดพระเตียรแล้วครับ จะแม่พระ นานดีนังดัวเนาะไปเอ่อแซมไซไม่วัวนาเนียนี่ คุณะโคเรียก็เจ้าแม่นังดัวเด้อคุณะโคเรีย ไปแซมไซสมัยลูเตีย ตะวันอันเนียนี้ตอนนี้ก่อนเจ้าก็ปฏิบัติ นะคุยสมัยรูเดิมตอนนี้กำลังทอย น้ำหอมเนาะน้ำน้ำขี้มินน้ำหอมเฮาเฮ้ย ทอยองค์พระเตียดเพื่อขอพรอันอยู่ดีมีแห้งอันอยู่เย็นเป็นสุขเนาะไปครับ จะแม่งด้วยเรื่อยๆนะบ่าวเสียงข้านเนาะแซมไซมาให้กระเด็น ตอนนี้กำลังหดน้ำขี้มินอ้อมพระธาตุปราสาทของเฮาเนาะเพื่อขอพรให้อยู่ดีมีแห้ง มีความสุขความเจริญกันสุขผู้สุขคนเนาะ มาสักการะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เฮ็ดแล้วก็ หดน้ำขี้มินแล้วก็มาจุดธูปเทียนขอพร ให้อยู่ดีมีแห้งเขาน้ำซ้ำปลาอุดมสมบูรณ์ มีโชคมีลาภเนาะ แซมไซมาให้ก็ ปฏิบัติเจ้าแต่ลูกไก่แต่อนุอเมะมาให้มาดิ่งวัวเนาะ ตอนนี้ก่อนเจ้าเองก็เจ้าปฏิบัตินะคุยเท่าเรื่องรู้เดิม ดิ่งวัวเจ้านะลูกไก่ ตอนนี้กำลังถอยเดียกิมิน หัวประทาด มาให้เนาะเพื่อ เตียพรจาก ผู้เตียดมาให้อ่านคุ้มครองรักษาอันกระโจกกระเลียด เกิดความสุขความเจริญเนาะ แต่แม่ที่เลยนะบ่าวเสียงคานเด้อเนี่ย อันนี้บ่าวเสียงคานก็เว้าคุยมันใจภาษาคุย ไอ้แน่เจิมใส่ทกเมืองจันทร์มาให้ก็เจ้าสักการะ ปู่เตียดเนาะ เพื่ออันกับความสุขความเจริญร่ำรวยมีกัตระกัตปานเปลือลงไป ปฏิบัติเจ้าตั้งแต่โบราณโบราณตัวได้เนี่ย จำใส่มาให้ก็เจ้าแล้วก็พูดเจ้าแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานเด้อจำใส่แถบเมืองจันทร์ก็ดี ไอ้ในบ่าวสิงคานเองก็จะว่าคลิปอันแซ่บใส่แม่เนาะ ประเพณีโบราณโบราณวัวเนี่ยนี่เนาะ กันหมากันผู้ครับพี่น้อง ช่วยเนาะ อาขวัญครับ เบิ่งไปเรื่อยกับบ่าวสิงคานครับผมเดี๋ยวจังน้อยก็ไปจูดบั้งไฟเนาะ สักการะแล้วครับพี่น้อง อ่ะจูดแล้วครับจูดแล้ว จวดเลยบั้งไฟหน่อย
เก้านะครับฉันภัตตาหารเช้าก็จะมีพิธีการแสดง
ได้บั้งไฟหน่อยมา
นะครับหน้าองค์พระธาตุ
ถวายปู่ธาตุน้ำครับพี่น้อง
นะครับ อันนี้เป็นกำหนดการนะครับเป็นกิจกรรมที่
เป็นประเพณี โบราณโบราณทุกปี ปฏิบัติทุกปีครับพี่น้อง
ลูกๆหลานๆนะครับที่จะได้มาแสดงถึงความ
มาสักการะเนาะ
ศรัทธาในองค์พระธาตุของ
บั้งไฟมา จูดถวายเพื่อขอฟ้าขอฝน จากปู่ธาตุเนาะ เป็นการปฏิบัติมา ทุกปี ของพี่น้องเฮาบ้านเมืองจันทร์ครับ
ครับต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะมีพิธีการนะครับ ก็
ผมเองบ่าวสิงคานก็
จะขออนุญาต นะครับทางคณะ
เฮ็ดคลิปบ่ละเอียดปานใดครับพี่น้อง
เยาวชนอำเภอเมืองจันทร์นะครับ จะมี
แต่ว่าเฮ็ด
การรำถวายแล้วก็
พอเฮ็ดได้เนาะให้พี่น้องเบิ่งเก่าๆไปก่อนครับ
ประกอบพิธีนะครับในการ
เบิ่งในการเรื่อยๆครับบ่าวสิงคานครับผม
แห่ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากราบนิมนต์ท่านพระครูสุวัฒน์จันทคุณขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลังจูดบั้งไฟ ถวายปู่ธาตุอยู่ บั้งไฟโบกหน่อยละครับพี่น้องไฟเฮาแหละไฟโบกแน่
นี้นะครับเวลา เจ็ดโมงกับสี่สิบห้านาที ขอให้มันเสร็จทางพระสงฆ์ก่อน ก่อนที่จะทำการแสดงอะไรทั้งสิ้นนะครับ กราบนิมนต์ครับ
ไอ้โยม ไปเร็วมา
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย เอา